ใครมีอาการปวดต้นคอนะครับ เราจะมีท่ากายบริหารยังไงได้บ้างเพื่อลดอาการปวดต้นคอนะฮะ สวัสดีครับผมหมอนราชัยนะครับ วันนี้มีความรู้ดีๆมาฝากครับ หลังจากทำคลิปที่คาดว่าจะตลกมาหลายคลิปนะฮะ วันนี้มาทำคลิปที่ให้ความรู้กัน บ้างก็ดีกว่านะครับผมสภาพ วันนี้มาแนะนำเรื่องใครมีอาการปวดต้นคอนะครับ เราจะมีท่ากายบริหารยังไงได้บ้างเพื่อลดอาการปวดต้นคอนะฮะ อันนี้ข้อมูลได้จากความรู้จากในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้เนาะสภาพท่าแรกนะครับในการกายบริหารต้นคอนะครับ ก็ ให้ขยับศีรษะไปทุกทิศทุกทางนะครับ ท่าแรกก็คือก้มหัวให้สุด ท่าต่อไปเงยหน้าให้สุดครับ หันหน้าไปทางขวาครับ แล้วก็หันหน้าไปทางซ้ายครับ เอียงหัวให้หูชิดไหล่ครับ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งครับ แต่ละท่าให้ทำ6วินาทีนะครับ หรือว่านับ1ถึง6ทำเป็นรอบรอบละ10เซตครับ ทำเช้าเย็นก็ได้ถ้ามีเวลานะครับ หรือถ้าใครสะดวกทำตอนไหนก็ทำนะครับท่าต่อไปนะครับ ยืดกล้ามเนื้อบ่านะครับ โดยการใช้มือข้างหนึ่งจับเก้าอี้ไว้นะครับ อีกข้างหนึ่งจับ ศีรษะ ด้านตรงข้ามนะครับ แล้วก็ดึงคอให้รู้สึกว่าตึงที่สุดนะครับ นับ1ถึง6แล้วก็ค่อยๆผ่อนนะครับ แล้วก็ทำสลับกันอีกข้างหนึ่งใช้มือข้างหนึ่งจับเก้าอี้ไว้ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจับศีรษะด้านตรงข้ามนะครับ แล้วก็ผ่อนนะครับ ทำแบบนี้บ่อยๆได้เลยนะฮะถ้าใครมีอาการปวดหลังอย่างเรื้อรังนะครับ แต่ไม่ต้องทำเร็วนะครับ ไม่ต้องแบบจึ๊ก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 ก็ได้นะฮะค่อยๆทำไปทีละท่าทีละท่านะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ สภาพ ต่อไปพวกการปวดต้นคอเนี่ยครับมันมักจะเกิดจากการที่เรานั่งผิดท่านั่งหลังงอตัวงอนะครับ หรือว่ายืนห่อไหล่นะครับ แนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนท่านั่งด้วยนะครับ ให้ยืดอกนะครับ แอนไหล่ออกไปข้างๆนะครับ นั่งหลังตรงๆนะครับ เวลายืนก็ยืนหลังตรงๆ ให้สง่าผ่าเผยนะครับ ถ้าทำแบบนี้จนติดเป็นนิสัยแล้วอาการปวดหลังปวดต้นคอเนี่ย ก็จะไม่ถามหาอีกต่อไปนะครับโอเคคลิปต่อไปถ้าใครอยากได้ความรู้ดีๆ เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามทำมาตอบให้อีกทีนะครับ อย่างไรถ้าเห็นคลิปนี้มีความรู้ อยากให้แชร์ให้คนอื่นได้รับรู้เพิ่มเติมก็กดแชร์กดไลค์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ